ผู้ปกครองเฮทั้งประเทศ โรงเรียนประกาศงดเก็บค่าเทอม สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่คนทั้งประเทศต่างให้ความสนใจ และออกความคิดเห็น ต้องบอกว่าเรียนแบบไม่เสียค่าเทอม ล่าสุดวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นางสาวอารีรัตน์ชูลวง ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองไผ่ ในพระสังฆราชชูรปถัมภ์ ออกประกาศเรื่องแนวทางการจัดซื้อเครื่องแบบนักเรียนและการเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 สาระสำคัญระบุว่า โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญในสถานการณ์การแพร่เชื้อ จึงงดเก็บค่าบำรุงการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปี 2564 จำนวน 1,700 บาท รวมถึงงดเก็บค่าใช้จ่ายในการจัดโครงการและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเกินมาตรฐานที่รัฐจัดให้ของนักเรียน ห้องเรียนที่ 1 ทุกระดับชั้น ภาคเรียนที่ 1 ปี 2564 จำนวน 1,500 บาท ตลอดจนการเก็บค่าประกันชีวิตและสาธารณกุศลจำนวน 300 บาท พร้อมปิดท้ายว่า ทางโรงเรียนงดเก็บค่าบำรุงการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เป็นการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ หรือค่าใช้จ่ายด้านสื่อเทคโนโลยี สื่ออินเทอร์เน็ตของนักเรียนตามรูปแบบ การจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนกำหนด เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยว่า ตามที่มีผู้ปกครองร้องเรียนเรื่องการเก็บเงินบำรุงการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าธรรมเนียมการเรียน ค่าธรรมเนียมอื่นๆ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของสถานศึกษา เข้ามาที่กระทรวงศึกษาธิการจำนวนมาก ได้รับทราบปัญหาและมีนโยบายให้ต้นสังกัดของโรงเรียนและสถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของสธ.ไปดำเนินการแก้ไขปัญหา เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา ดิฉันได้ลงนามในประกาศสธ.เรื่องแนวปฏิบัติการเก็บเงินบำรุงการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าธรรมเนียมการเรียน และค่าธรรมเนียมอื่นๆแล้ว โดยในประกาศดังกล่าวระบุว่า อนุสนธิประกาศเรื่องการเลื่อนเวลาเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ลงวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 เนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่เชื้อ และให้โรงเรียนหรือสถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของสธ.จัดการเรียนการสอนเฉพาะรูปแบบและจัดการศึกษาทางไกล และหากบางโรงเรียนหรือสถานศึกษาที่มีความพร้อมและประสงค์จะจัดการศึกษาในรูปแบบ ออนซิต เรียนที่โรงเรียน สามารถทำได้ แต่จะต้องผ่านเกณฑ์การประเมินความพร้อมของระบบ และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการจังหวัดก่อน ด้วยรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังกล่าวทำให้มีโรงเรียนหรือสถานศึกษาบางแห่งได้มีการเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าธรรมเนียมการเรียน และค่าธรรมเนียมอื่นๆ จากผู้ปกครองดังนั้น เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายและบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ปกครองในสถานการณ์ปัจจุบัน สธ.จึงกำหนดแนวปฏิบัติการเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าธรรมเนียมการเรียน และค่าธรรมเนียมอื่นๆ ให้โรงเรียนหรือสถานศึกษาในสังกัด หรือในกำกับของสธ.ถือปฏิบัติดังนี้นะคะ กรณีที่ได้มีการเรียกเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าธรรมเนียมการเรียน และค่าธรรมเนียมอื่นๆไปแล้ว ให้คืนเงินบำรุงการศึกษา หรือค่าธรรมเนียมในส่วนที่ไม่ได้จัดกิจกรรมของการเรียนการสอนในระหว่างที่เกิดสถานการณ์การแพร่เชื้อ กรณีที่มีความจำเป็นต้องเรียกเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษา หรือค่าธรรมเนียมอื่นๆ เพื่อใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน อาจพิจารณาผ่อนผันหรือขยายระยะเวลาการเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษา หรือค่าธรรมเนียมอื่นๆ ตามความเหมาะสมเป็นกรณีไป พิจารณาให้ความช่วยเหลือในกรณีที่ผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวตามความจำเป็นและเหมาะสม ให้หน่วยงานต้นสังกัดหรือที่กำกับโรงเรียนหรือสถานศึกษา แจ้งเวียนไปยังสถานศึกษาในสังกัดหรือในกำกับให้ปฏิบัติตามประกาศนี้ ทั้งนี้ให้เป็นแนวปฏิบัติตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 เป็นต้นไป จนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ